สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน OFFlClAL นะคะ ตอนนี้แต่งหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สิไปรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เป็นปีแรกนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกหมานของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว โดยน้องอาร์ต ใช่เหรอ นะคะ พร้อมที่จะออกเต้นแล้วนะคะ รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่วงหลังช่วงท้ายนี่แหละค่ะ ตอนนี้บ่ทันไปงานนะคะ เพราะว่าไปแล้วบ่มีหม่องอยู่ คนหลายแฮงนะคะ ย้านไปแล้วไปเหยียบคอเพิ่นนะคะ บ่ซั้นก็เพิ่นเหยียบคอนะคะ ก็เลยบ่ทันไป ขนตาติดยังไม่ตรง ตาแห้ง เมื่อวานไปเบิ่งม่วนๆ เขารันสคริปต์สองรอบนะคะ แต่ว่าเต้นรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งรันรอบเดียวนะคะ เบิ่งนะคะ แต่ละคนนะคะ นี่แต่งหน้าเสร็จแล้ว นี่พี่แต้มนะคะ นิกกี้ สวยมาก ใส่บอดี้สูท ใส่ถุงน่องเสร็จแล้วนะคะ นี่พี่เน่เน่นะคะ ไปเต้นนำกันหมดเลย แต่งหน้าสวยมาก แต่ละคน เต้นเสร็จแล้วเราก็จะไปจอยหน้าฮ้านนะคะ กะสิอยู่หน้าฮ้าน ไปม่วนไปม่วนจอยกันนะคะ พี่น้องคะ ตามันเหมือนจะหลุดเลยอะ ติดกาวตำโหดนะคะนี่ เดี๋ยวสิธุดงค์ไปนะคะ ธุดงค์ไปงานตอน
หาได้ถึงตอนนอนไม่สา ว่าปูสาดดอก เดี๋ยวไปซื้อมันหนาว
จะพากัน
แม่นางเบิ่งมึงนอน
ข้างหลัง
แม่นางเบิ่งมึง
ข้างหลังมีคนนะคะ ไปถ่ายบ่ได้
ลูกชิ้นนั่นน่ะเด้
ย่างออกไปออกมาทำไม เขาเจ้าพากันไปวงแล้วนะคะ เงียบแฮงตอนนี้ เหลือแต่พวกอีหล่าละบ่ทันไป แล้วก็อีกบางกลุ่มนะคะ แดนรับเชิญที่บ่ทันไปนะคะ ก็ยังอยู่นี่อยู่ สิออกไปไล่เลี่ยกันประมาณ 3-4 ทุ่มนี่แหละค่ะ เพราะว่าสคริปต์ช่วงท้ายๆก็โดนเติบอยู่นะคะ ไปก็ไปถ่าคนหลายก็บ่มีหม่องอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวจั่งไปก็ได้จักหน่อยก่อน
แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไป เดี๋ยวมันฮ้อนนะคะ ส่ำนี้ก็ฮ้อนแล้ว ปภาดาเป็นคนหน้าหยือไวนะคะ ลงรองพื้นหันลงสองเทื่อพุ้น ลงรอบแรกลอก บ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ เฮาก็ลง ตบแป้งไปลอกแล้ว บ่ทันได้พอเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะ ลอกไปแล้ว ก็เลยแบบงงมากเลย หน้าตอนแต่งกับตอนบ่แต่งคนละคนกัน น้องมาส่งสุดแขนให้แฟนผู้เก่า
สุดทาง
วันนี้ลอกผมนะคะ เป๊ะมากเนียบมากเลย อยากจะทำย้อยตรงนี้มากเลยนะคะ แต่ว่า บ่เฮ็ดดีกว่า เดี๋ยวจะทำโอกาสหน้า มื้อนี้คนหลายแฮงนะคะ อยู่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ตอนบ่ายๆก็มีรถแห่บ่ได้ยินว่าฮอดพีนะคะ แต่ว่าพากันนอนหลับ กินข้าวแล้วเรียบร้อยแต่ก็หิวคือเก่านะคะ หิวคือเก่า ดูทาลิปไม่ซ้ำกัน เตรียมลิปสติกแล้วก็แป้งแล้วก็พับไปนะคะย่านหน้ายื้อ เพราะว่าวันนี้เราจะสอดแจ้งกัน มั้ง
แม่จะถึงแล้วบอก
<laughs> อุ้ยลิปติดฟัน
จ้าจ้าจ้า
ออกแล้วโอเคค่ะ อุ้ยสวยมาก นิกกี้แต่งหน้าสวยมาก พี่แตมแต่งหน้าสวยมาก ดูแต่ละคนป้า มือนี้หลายวงมาแห้งหลายคนมาดูสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดฤดูกาลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง พี่อาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อมากหล่อมากสิ
ครับสวัสดีครับ
มาล่ามีคณะหนึ่งตัวนี้ค่ะ แม่นมาจาก มาทำคณะยังก่อนค่ะ
บ้านป่าเป็นข้อเอียงค่ะ
ในผู้ใหญ่หัวข้อเอียง
วันนี้รับเชิญเนาะ
ใช่
วันนี้รับเชิญบ้านฟ้าโอ้ยยังไม่ใส่เลย
ดูชุดหน่อย เอาเรื่องอะไรคะ
ตะข่าย
จะไปดักปลาเหรอ
จะไปดักปลาแล้ว
ไปเตยแข่ง
สวัสดีนะคะพี่โค้ดนะคะ ป้าไม่ได้พูดแจงจัดเต็ม ป้า
มันนี่แต่งบ่แต่งน้ำมูดอก
วันนี้
อย่าลองหันไทยแต่งใส่ยังก็สิเยอะ
เอาลูกบัวผันพันตู
มือพาย
ลุกอะไรนะ
บัวผันพันตู
อะไรนะ
บัวผันพันตูค่ะ
บัวฟันฮะ
บัวผัน
บัวพัน
บัวผันบัวผันหรือบัวผัน
บัวผัน
ฟันโส
แมน
ควันโส
ดูเลยอะฟันโส ทางโสอยู่บ่
บัวผันทางสูง
ทางโส
ห้างสูบ่เป็นพันสูดิ
จะ มันติดกัน
ออกเขียวว่องก็ว่านี่
ดังคือกุ้งแท้
แต่
ผู้ใดแต่งงาน
เธอแต่งให้ฉัน
ใส่ชุดแอนลอยดี
ขอบคุณนะคะ คุณอาร์ตนะคะ ที่แต่งหน้าให้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพใจดีนะคะ
ครับผม
ครับผม
ดีไปงานศพค่ะ
เมนเมน
เซลกันแรงมาก
รอเขาไปงานศพค่ะ
หลอกร้อนมือนี้พอไปหลอกร้อนแล้วนะคะ ไปจกตาคนอยู่นะคะ
จบไปจ้ะ
กระสุนฉันค่ะจบไหม
ยิ้วเขาอ่ะ
เดี๋ยวยายดีกว่านะดีกว่า
สวยมาก มีแต่คนสวยๆนะคะ ตอนนี้
ตื่นสวยหรือเปล่า
กระเป๋าเธอเอาไปไหม
เอา
ตอนนี้ก็ ชิวๆนะคะบ้าน3 ทุ่ม
โอ้ยจริงกันนะ
กินข้าวทาเอ้ยกินข้าวนมทา
เจ๊ที่ตอนแต่งหน้า
มันไปเป็นยายสวยซะไป แต่งหน้าที่ยายสวย
ตอนนี้พร้อมย่างธุดงค์ไปแล้วนะคะ ฮะ ฮะ ใช่เราเดินไปกำลังธุดงค์ไปนะคะ ตอนนี้ พากันมาแล้วออกมาแล้วนะคะ
ไฟอยู่นี่ก็เห็นได้ละ
เรียงกัน
ยืนเบิ่งอยู่นี่บ่
ฮะ
ไปเต้นแล้วเขากลับมายืนเบิ่งอยู่นี่กันเลย
<laughs> เต้นแล้วกัน
เต้นแล้วก็มานั่ง
พาดเห็นหัวผิดเลย
แล้วนั่งนี่ก็เห็นไหมนั่น
เออดีได้เต้นมองนี่กะบ่มีคนได้เขาจังมาถึงตีไง กำลังพากันย้ายมานะคะ ไป
โอ้ยมิตาเราไม่ได้อยู่ห้องเลย
บ่มีการอยู่ห้องเกิดขึ้น ต้องไปน้ำกันให้เบิด หยุดไว้เลยซอแจงจังอ่อย ธุดงค์ไป แล้วคอยย่างไปแล้วก็หอดนะคะ พากันมาหอดหนางานแล้วนะคะ ตอนนี้ ธุดงค์มา
เป้าออกมา
นี่มาถึงแล้วนะคะหมอลำฝังเพชรนะคะหมอลำฝังเพชรหมอลำ
ทำไมหนูถึงเลือกมาที่นี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
รุ่นพี่อยากเป็นรุ่นแรก พี่น้อง FC แฟนคลับกันหนาเวทีด้วยกันนี้เป้าออกมานะครับจะได้เป็นทีมงาน FC รุ่นแรก
บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
ดูเปิดปฐมฤกษ์ใช่ กสิว่าได้เนี่ย มามันยาวๆไปหมด
ใจประสานใจ
อุ้ยมีสร้างนำ
วันนี้จะทำให้ดีที่สุดกับสมกับแฟนๆกับ FC
อุ้ยน้องร้องได้ด้วย
ครับแล้วก็สมกับเวลาที่
เดี๋ยวพากันไปหาแนวกินก่อนนะคะ ตอนนี้คนร้ายแห้งนะคะ
ทั้งเวลาในการซ้อม
คนเยอะนะ
เวลาทั้ง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหยกปภาดาด้วยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ